ไม่เขาจะเอาออนไลน์เหรอ
เรานัดให้เขามารับหน้าร้าน ส่งไม่ได้หรอกต้นใหญ่เกิน
ส่งได้เหรอขอบล่าง
โอ้ เหี่ยวแล้ว ก็ยังมีห้อยๆอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวถ้าพี่เอาจะเก็บไว้สีต้นนี้ให้ค่ะใบโคนเต็ม แต่ถ้าพี่ไม่ถูกใจมามาเลือกเองก็ได้ค่ะก็ยังมีสวยๆอีกเยอะอยู่แต่มันจะเตี้ย ยังไม่ออกสีแดงมาก อันนี้จะยางแดงจ้ะโคนเต็มแต่มันยังไม่ออกสี บางต้นก็ ออกสีแต่โคนล่างก็จะไม่มี แต่บางโตบางคนบางโคนก็จะออกหน่อเล็กๆแตกตาแล้วนะจ๊ะ อย่าง ต้นต้นนี้ต้นนี้ต้นเล็กจริงแต่ก็แตกออกข้าง ไว้ที่มาเลือกได้ค่ะ